วันนี้จะมาแนะนำในเกม Sword of Convallaria การ Summon ตัวละคร การ Summon ตัวละครของเกมนี้จะต้องเปิดจากตู้โดยใช้เพชรในเกม หรือเติมเงินเท่านั้นนะครับ ซึ่งเกมนี้มันจะมีการได้การันตีเปิดตัวละครอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเรารู้จักดูแล้วก็ ควบคุมมันให้ดีเนี่ยในการเปิดการใช้การันตีเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสที่เราได้ตัวละครมากขึ้นครับวันนี้ก็เลยจะมาอธิบายให้เข้าใจด้วยกัน เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษบางคนก็อาจจะแปลไม่ได้หรือแปลแล้วความหมายผิดเพี้ยนกันนะครับ ก็วันนี้เลยอยากจะให้ เพื่อนๆเข้าใจแล้วก็ใช้งานตัวนี้ได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าบอกเลยมันช่วยให้เราได้ตัวละครมากขึ้นนะครับ ถ้าเราใช้งานไอ้การันตีตรงนี้ให้ได้เต็มประสิทธิภาพของมันมาทำความเข้าใจพื้นฐานของตู้กันก่อน เกมนี้มันจะมีตู้ทั้งหมด 3 แบบนะครับ ตัวบนสุดก็คือเรียกว่าตู้ Debut ตู้เดี่ยว ตู้ตัวใหม่นะครับ ถัดมาจะเป็นตู้ Destiny ตู้คู่นะครับก็จะเป็นตู้ตัวเก่าที่จะผสมวนอะไรกันมาให้เราเลือกใช้นะครับ ตู้ตัวล่างสุดตัวที่ 3 Standard ก็คือตู้สุ่มมั่วนะครับ ตู้ล่างสุดตอนนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ ยังมันไม่น่าเปิด ยกเว้น ตอนที่เราจะแบบหนีการันตีมาใช้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกัน ก็คือตู้ Debut เนี่ยเดี๋ยวอธิบายตามตรงนี้นะครับ เราจะสามารถดูรายละเอียดตรงนี้ได้ ใครไม่เคยกดดูแนะนำ จุดนี้สำคัญมากๆนะครับ detail ของตู้ Debut เนี่ยเขาจะบอกว่า โอกาสออกตู้ตัวหน้าตู้เนี่ย 50% นะครับ ส่วนอีก 50% ก็คือสุ่มทุกตัวสีรุ้งนะครับ ว่าแล้วแต่ดวงเลย นะครับ อันนี้คือตู้ Debut การออกตัวละครจะเป็นแบบนี้ แต่สิ่งที่เราน่าสนใจนะครับ ก็คือจะเป็นคำว่าการันตีที่บอก การันตีของตู้ Debut ตู้เดี่ยวตู้ตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ที่180 roll นับรวมตู้ Debut ไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติคุณตู้ชิโมน่าเนี่ยคุณกดไปเนี่ยเหลือ174แบบของผมนะครับ พอตู้โคโค่เข้ามันก็จะยังเป็น174มันจะนับต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า มันจะออกตัวหน้าตู้ นะครับ อย่างของผมนี่ก็คือผมกดได้เอ็ดด้านะครับ มันก็เลย reset แล้วก็ผ่านมาอีก6ตัวแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปดู มันจะมี basic rule ของมันอยู่ก็คือ พื้นฐานการสุ่มกาชานะครับ เกมนี้ก็คือโอกาสออกตัวรุ้ง 2% นะครับ จั่ว100ทีออก2ตัว นั่นคือ basic มาตรฐาน การันตีออกตัวรุ้งอยู่ที่100จั่วได้1ครั้ง 1% นะครับ ก็ถือว่าถ้าเทียบการันตีกับเปอร์เซ็นต์การออกก็ถือว่าไม่แย่ แต่ไม่รู้มันเป็นอะไรผมว่าแม่งแปลกๆอ่ะ แม่งไม่ออกนะครับไอ้ 2% ของมันเนี่ย เกมอื่น 3% แต่มันแบบ ปึ๊บปึ๊บออกอะนะครับ ไม่รู้แม่งเป็นอะไร เอาเป็นว่ามันแปลกๆอยู่นะครับ ซึ่งเป็นกันเยอะอ่ะคราวนี้มาดูก็คือ100 roll จะออกตัวลุงแน่ๆ1ครั้งนะครับอันนี้คือพื้นฐานเนาะ180 roll จะได้แน่ๆตัวหน้าตู้ ส่วน 100 roll จะได้ตัวลุงนะครับ ซึ่งโอกาสออกตัวลุงเนี่ยมันก็จะไปตามตู้ rate นะครับ ถ้าคุณ ออกการันตี 100 roll ที่ตู้ debuff ก็หมายความว่าคุณจะมีโอกาสออกตัวหน้าตู้ 50%ถ้าคุณไปกด ที่หน้าตู้ Destiny คุณก็จะมีโอกาสออกตัวหน้าตู้คู่กันที่ 75% นะครับ แล้วพอมันออกตัวลุงนะครับ ไม่ว่าจะออกเพราะการันตีครบ100หรือว่ามันโอกาสฟลุกออกมาตรง100เนี่ย มันก็จะ reset กลับมาที่100นะครับ เมื่อตัวลุงออก นะครับ ไม่ว่าคุณจะเปิดปุ๊บ ออกที2ตัว3ตัวอะไรก็ตาม มันก็จะตัดใหม่ แล้วก็ reset กลับมาที่100นะครับ อันนี้คือการันตี100 roll ส่วน debuff การันตีเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามันนับรวมทุกตู้นะ180เนี่ยนับต่อเฉพาะตู้ debuff นะครับ ส่วนถ้าคุณสุ่มตู้ debuff จนครบ180แล้วมันออกการันตีเนี่ย ไอการันตี100 roll จะไม่ reset ครับตัวเลขจะอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ อันนี้ก็คือมันก็จะนับต่อไป หลักๆเลยก็คือเป็นแบบนี้ ครับนี่คือพื้นฐานอ่ะมาดูตู้ Destiny กันก่อน ถ้าใครเข้าใจพื้นฐานอยู่แล้วตรงนี้มันก็ ชิวๆนะครับอ่ะส่วนตู้ Destiny นะครับก็คือโอกาสออกคู่ 75% ก็หมายความว่ามันจะตกตัวละ 37.5% ใช่ไหม โนโน่กับโมโม่แบบนี้นะครับ ก็คือมีโอกาสออกตัวหลุด rate แค่1ใน3นะครับ ดังนั้นนะครับ ส่วนวิธีการันตี roll กติกาเหมือนกันนะครับ แต่นับเฉพาะจั่วใน Destiny นะ ถ้าการันตีตัวนี้การันตี Destiny ส่วนข้างล่าง 100 เหมือนกันคราวนี้ นะครับ รู้กติกาการจั่วการการันตีและคราวนี้เดี๋ยวยกเหตุการณ์สมมุติให้ฟังว่าการันตีเนี่ยมันใช้แบบไหนได้บ้าง นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู อย่างเช่นอันนี้ผม170 roll นะครับ กับ โอกาสออก ลุง94 เราจะคิดในกรณีที่แม่งแย่ที่สุดกันแล้วกันนะครับ คือไม่ออกเลยจนการันตี หมายความว่าถ้าผมเปิดตัวนี้นะ 94 roll แล้วไปออกลุงที่ 94 ครั้งที่ 94 เนี่ยนะครับ มันก็จะไปอยู่ที่ว่าจะออกตัวหน้าตู้ไหม ถ้าออกชิโมนานะครับ ไอ rate debuff การันตีมันก็จะ reset กลับไป 180 ถูกไหม แต่ถ้ามันไม่ออกตรงนี้มันก็จะเหลือแค่ 80 ใช่ไหมเหลือ 80 เพราะมันเยอะกว่า 80 roll นะครับ ก็คือ ถ้ามันออกก่อนมันมีปัญหานะครับ แต่ถ้ามันไม่ออก นะครับ คือ ถ้าความคิดผมนะ ไอการันตีสมมุติคุณอยากได้ตัวโคโค่นะครับแล้วกรณีเนี้ยคุณการันตีประมาณแบบรูป80 100กับ180ถ้าคุณเปิดแล้ว100 roll แล้วมันจนเหลือสุดท้ายเนี่ยเหลือ1และมันออกลุงแน่ๆนะครับ คุณอาจจะหนีจากไอ้ที่จะการันตีแล้วมาออก debuff 50ตัวเนี้ยคุณอาจจะหนีมาเปิดตู้นี้นะครับเปิดตู้โมโมโนโนเพราะมันมีโอกาสที่จะออก หน้าตู้สูงกว่า ดังนั้นหมายความว่าคุณจะมีโอกาสเลือกตัวที่คุณอยากได้สูงกว่าแต่ไอ้ตู้ Destiny เนี่ยก็ ควรเลือกตู้ที่มันยังไม่มีทั้งสองตัว ใช่ไหม แล้วก็เป็นตัวที่ควรจะอยากได้ทั้งคู่แต่ก็ไม่แนะนำให้ พยายามกดจนได้ทั้งคู่ <laughs> นะครับเพราะว่ามันจะเปลืองเพชรแล้วแม่งโคตร โคตรไม่คุ้มอ่ะนะครับหลายประสบการณ์ผ่านมา โชกโชนนะครับไปถามคนอื่นได้เลยก็คือแนะนำไอ้ตู้ Destiny เนี่ย ให้เปิด ตู้ที่มันคู่กันแล้วไม่มีทั้งคู่เลือกฟุกเอาสักตัวเดียวก็พอครับนี่คือเหตุผล ที่เราควรใช้แล้วก็อาจจะหนีจากการันตีเนี่ยจากตู้ debuff มาเปิด Destiny อันนี้คือเทคนิคหนึ่งนะครับเพื่อที่ให้ไอการันตี debuff เนี่ยมันยังนับต่อ แล้วเราสุ่มจะได้มีโอกาสออกตัวที่เราอยากได้มากขึ้น บางคนอาจจะบอกว่า ถ้างั้นเราก็เปิดตู้นี้ต่อไปเลยให้มันทะลุ180หวังวัดดวงไปเลยอ่ะตัวโคโค่จะออกตอน100 โลการันตีไหมดีกว่าไหม มันก็ทำได้แต่ว่ามันจะใช้การันตีได้ไม่คุ้ม ครับก็หมายความว่าไอ้การันตีตรงนี้คุณจะหายไปเลย100 โล ฟรีๆนะครับถ้าสมมุติโคโค่มันออก หรือถ้ามันหลุด rate 50% ไงมันหลุด rate ได้ตั้ง 50% นะครับ แล้วก็จะกลายเป็นว่าคุณได้ตัวที่คุณไม่อยากได้แต่ถ้าคุณมาออกการันตีตู้นี้ คุณก็จะมีโอกาสได้ ตัวที่คุณอยากได้ตั้ง 75% ครับโอกาสได้ตัวที่เราอยากได้จะสูงขึ้นไงแล้วก็ทำให้เวลา การันตีเนี่ยมันก็จะคุ้มมากขึ้นหมายความว่าถ้าคุณเปิดต่อไปเนี่ยคุณจะอีกแค่80จั่ว คุณจะได้แน่นอน นะครับได้ตัวหน้าตู้แน่นอนมันก็จะได้เป็นแบบนี้แต่นะครับไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำตามแบบ ที่ผมบอกเนาะหนีจากตู้ debuff มาออกการันตีตู้นี้มันจะมีกรณีแบบนี้ผมเปิดให้ดู Destiny การันตีผม107นะครับ แต่ผมการันตีจั่วอันนี้เนาะ94เราจะเห็นว่าตัวเลขมันใกล้กัน 94 กับ 107 นะครับ ก็หมายความว่ามันกิน Destiny การันตีไปเยอะและครึ่งทางแล้วล่ะนะครับ อย่างถ้ากรณีเนี้ยบางคนนะครับ ดันไปเผลอกดตู้เนี้ย 94 ที แบบว่ามันเกลือ อยากได้โมโม่อยากได้ Destiny อยากได้โนโน่อยากได้โมโม่ใช่ไหม แล้วมันไม่ออกด้วยมันเกลือด้วยกดไป 94 roll ปุ๊บ แล้วอีก roll ที่ 94 ดันออกตัวลุงถูกไหมเพราะว่ามันการันตี แล้วออกมาเป็นโนโน่โมโม่นะครับ 75%โอกาสออกสูงด้วย ปึ้ง พอคุณได้ปุ๊บคุณอาจจะดีใจหูยได้แล้วเว้ยได้มาตัวหนึ่งแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆ 90 ถ้าคุณกดไป 94 roll หมายความว่าไอ้การันตีตัวเนี้ย มันเหลือแค่ 13 เนี่ย ถ้าสมมุติคุณกด 94 แล้วมันเกลือนะครับ ตรงเนี้ยมันเหลือแค่ 13 roll ก็ได้การันตี แล้วคุณพอคุณออกการันตี 100 roll ลุงปุ๊บได้ 2 ตัวนี้มาตัวหนึ่งนะครับ ไอ้การันตีข้างบนแม่ง reset กลายเป็น 180 นะครับ หมายความว่าคุณเสียการันตี 13 roll ได้ตัวหน้าตู้ไปฟรีอ่ะ นะครับ ดังนั้นกรณีเนี้ยก็คือบอก 2 เทคนิคแล้ว เทคนิคหนึ่งก็คือการหนีเนาะหนีการันตีจากตู้ debuff อ่ะจากตู้ debuff พวกเนี้ยนะครับ ให้ไปออกเปิดตู้อื่น ถ้าตู้เนี้ยมันก็การันตีแบบใกล้ออกการันตีหน้าตู้เหมือนกัน คุณก็อาจจะต้องหนีไปตู้สุดท้าย นะครับ อันนี้ก็คือแบบ สุ่มไปเลยขอได้สักตัว ถ้าใช้เทคนิคนี้ดีๆ หมายความว่า คุณเปิด 200 roll คุณจะได้แน่ๆตัวลุง 3 ตัว พร้อมการันตีหน้าตู้ 1 ครั้ง นะครับ มันก็จะ rate ประมาณเท่าไหร่นะ 1.5% แล้ว นี่คือกรณีเร็วบัดซบแล้วนะ 200 roll แบบไม่ออกลุงเลย แม้แต่ตัวเดียวได้จากการันตีล้วนๆนะครับ คุณก็จะ rate ออก 1.5 แถมได้หน้าตู้ 1 ครั้ง นะครับอ่ะอันนี้คือเทคนิคถ้าเราบริหารการันตีดีๆ นะครับอ่ะตรงนี้ก็เลยจะมาบอกกันไว้ ก็น่าจะบอกเทคนิคแล้วเนาะก็คือสรุปอีกที อย่างแรกเลยก็คือ การันตีอย่างกรณีแรกนะครับ 180 กับ 100 เราก็คือหนีการันตีหน้าตู้เพื่อที่จะรักษา ไม่ใช่สิพูดผิด เราหนีการันตี 100 ออกลุงนะครับ เพื่อสะสม debuff เพื่อสะสมการันตีหน้าตู้ไว้ อันนี้คือเทคนิคที่ 1 เทคนิคที่2นะครับก็คือ ถ้าการันตีหน้าตู้กับจั่วลุงออกลุง 100 โลเนี่ยมันใกล้กันนะครับ ก็อาจจะต้อง หนีนะครับ หรือพยายาม เทคนิคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแหละนะครับ เพื่อให้มันคุ้มก็ถ้า ก็พูดยากอะ เนาะถ้ามันออกรุ้งก่อนมันก็อาจจะโลรีตรงนี้ไปอะแต่ถ้ากรณีแย่ที่สุดนะครับก็คือ กรณีที่พีคที่สุดเลยก็คือคุณดันไปเปิดจนมันเหลือ1อะ แล้วคุณดันติงตองลืมหลับหูหลับตาแล้วดันไปกดเปิดจาก1แล้วมันออกหน้าตู้แล้วไอ้ตรงเนี้ย reset กลายเป็น180นะครับอันนี้จะแบบโง่มากอะ ถ้ากรณีนี้นะครับอันนี้ก็อีกอันนึงนะครับ ดังนั้นสุดท้ายเลยก็คือไอ้ตู้หน้าตู้คู่เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ เป็นไปได้อย่าหวัง2ตัว นะครับนี่ก็เทคนิคที่3และประหยัดเพชรแล้วก็เลือกตัวดีๆนะครับเอารอตู้ที่มัน คู่กันที่มันได้ใช้แล้วยังไม่มีทั้งคู่นะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็น เทคนิคนะครับเอามาดูแล้วก็ เอาไปดูเนี่ยของเรา ID เราก็แนะนำกดเข้าไปดู detail ตรงนี้ก่อนเลย นะครับการันตีหน้าตู้ กับอีกกี่จั่ว ออกลุงการันตีนะครับคือตรงนี้ถ้ามันเยอะก็แสดงว่าดีแหละนะครับแต่ถ้าบางคนมันใกล้แล้วมันเหลือ หรือมันจะออกลุงครั้งหน้าแล้วเนี่ยยิ่งต้องเช็คดีๆนะครับเราระวังตรงนี้ไว้ นะครับ แล้วก็ตู้พวกนี้ก็สุดท้ายนะครับพรุ่งนี้โคโค่มาก็ให้ ดูดีๆเตรียมพร้อมกายพร้อมใจพร้อมออกได้ก่อนการันตีก็ยินดีด้วยนะครับก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าการเปิดโคโค่ของแต่ละคนเป็นยังไงแล้วก็เตรียมรับแรงกระแทกการเปิดกาชาจากในกลุ่ม นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe ให้กับทั้งช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ